ครับสวัสดีครับ พบกับสูตรกำลังวันนะครับผมแนวทางฮานอยครับของวันที่3เดือน3ครับปี65นะครับก่อนอื่นนะครับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยกดแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะครับผมแอดก็ไม่มีอะไรมากมายคนละ1ไลค์1ติดตามขั้นก็คือกำลังใจนะครับผมฝากขอบคุณมาณที่นี้นะครับผมครับช่องทางติดต่อก็ add ไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มมีครับสนใจเข้ามาสอบถามกันดูได้ครับผมแอดก็ทำลงในกลุ่มครับส่วนใหญ่นะครับผม ทำลงในกลุ่มนะครับสนใจก็ เข้ามาสอบถามกันดูได้ครับแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม ครับมาดูครับมีเลขอะไรบ้างผม ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะครับ คนละ1ไลค์1ติดตามนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามกันก็คือกำลังใจนะครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทางครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชุดเด่นชุดรองครับชุด2ตัวครับอยู่ในตารางก็ลองจับคู่ดูนะครับ ท้ายคลิปก็จะเม้นให้ท่านอีกตามเคยนะครับ ช่องทางติดต่อก็ตรงนี้นะครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามครับมีกลุ่มครับผมเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับแอดก็ให้เป็นแนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม เข้ามาสอบถามกันดูได้ครับผมแอดก็ให้เป็นแนวทาง อย่าลืมนะครับคนละ1ไลค์1ติดตามของท่านก็คือกำลังใจนะครับแอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยครับผมกดกระดิ่งกดแจ้งเตือนครับท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับผม ครับชุด2ตัวนะครับผมคาดว่าจะมาครับผม ลองจับคู่ดูเอานะครับแอดให้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชุด3ตัว ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ครับไม่มีอะไรมากมายหากท่านไม่ชอบชุดที่อาจารย์ให้นะครับผม3ตัว2ตัวชุดเด่นชุดรองนี้ก็จับในตารางครับผมกับสูตรกำลังวันนะครับแนวทางฮานอยครับของวันพฤหัสที่3เดือน3ครับปี65นะครับผมก่อนอื่นครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามและกดแจ้งเตือนครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่และท่านที่อยู่ ติดตามบ่อยๆก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแอดก็ขอบคุณนะครับมาณที่นี้นะครับผมช่องทางติดต่อก็ตรงนี้เลยนะครับ สนใจติดต่อ add ไลน์เข้ามาสอบถามตรงนี้ครับมีกลุ่มครับ ในกลุ่มครับแตกทุกวันนะครับผมแตกแทบทุกวันนะครับผมเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับผมเข้ามาสอบถามก็ดูได้ไม่เสียหายนะครับผมเข้ามาสอบถามก็ดูได้ครับสำหรับท้ายคลิปนี้ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยนะครับมาณที่นี้สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ